ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวพร้อมข่อยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อพี่น้อง ในช่วงสงกรานต์รถโล่งเลยพี่น้อง อยู่คลองถม สตรีทฟู้ด อาหารคลองถม ไปเบิ่งข้างในนำกันสตรีทฟู้ด คนโล่งเลยพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่น ร้านยำ ร้านตำบักหุ่ง ร้าน ร้าน ร้านข้าวแกงคุณมาลี เราสิซื้อขาหมูพี่น้อง เอาขาหมู เบิ่งแหน่
ของพี่สั่งหรือยังคะ
เอาข้าวขาหมูครับ
ค่ะขาหมู
จาน
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ข้าวแกงเพิ่น
นี่ของใครคะ
น่ากินเนาะ
เพิ่มเพิ่มข้าวให้หน่อยนะครับ
แกงอะไรคุณพี่
ร้านข้าวแกง
เอาเนื้อหนังนะคะ
ครับผม
ใส่ไข่ด้วยไหมคะ
ไม่ครับ
ขายดีเลยค่ะ พริกน้ำปลาเพิ่นสดสดเลยพี่น้อง ราดลงไป เอาขาหมู ข้าว ข้าวขาหมูกล่องหนึ่งค่ะ ใส่กล่องค่ะ
มีอะไรนะ โอ้ไม่ได้
เขียวหวานขายดีเลยใครก็กินแต่เขียวหวาน แยกน้ำนะคะ
อ่าขนมจีน
เนื้อหนัง
เด็กเขียวหวาน
ใส่ไข่ด้วยไหมคะ
ไข่ไม่หั่นค่ะ
เด็กเขียวหวาน
ไข่ไม่เอานะ
หมู
เอาแต่ไม่หั่นค่ะ
เกี๊ยวมันไก่กับ
เออไก่ไก่ เขียวหวานไก่ เขียวหวานไก่นี่
อืม พี่น้อง
นี่อะไรแกงไก่อะไร
นี่ไก่หน่อไม้
เขียนบ้างนะ
อ่านเพิ่น
เออนี่ไงนี่ทำผลิตเออ
เป็นไง กินบ่พี่น้อง
อย่างเดียว พอพอ เดี๋ยวเอารอบข้าวนี่จานหนึ่ง หรือสองจาน
แกต้องสร้างก่อนว่าเอาอย่างอาจารย์
เออ
เอาอย่าง
ไม่ดูมันน่ากินไงเข้าใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออข้าวแกง อันนี้แกงพะแนง
พะแนงพะแนงอะไรเนี่ย
พะแนงหมู
อันนี้คะแนนหมู
เออ
น่ากินเนาะ
ครับ
เอาเอาข้าวอีกจาน
เขียวหวาน
เอาข้าวจานหนึ่ง
เฮียกินอะไรคะ
นี่ครับ
เขียวหวานไก่
ขนมจีนเขียวหวานจ้ะ
ขายดีมากเขียวหวานไก่ทุกคน
ไหนจ้ะ
อันนี้นะคะ
ชอบกิน
ใช่
นี่เขียวหวานไก่
เออสองจาน
เอาเลือดไหมจ๊ะ
ตามใจแม่ค้าเลย
ข้าวแกงไทย
เออ
ตามใจแม่ค้าใช่ไหม
นี่คนลาวป่ะโทษที่ผมเห็นผมดูอยู่ใช่ป่ะผมว่าใช่
ทำ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมจำหน้าได้ เออ
ขอบคุณนะคะ
นี่จ๊ะ
ที่จำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงนะคะ
แปดสิบ
ที่ไปปากเซบ่อย
ขอบคุณนะคะ
ไปส่งของ
ค่ะ
ทำงานอยู่สนามบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แปดสิบ
ไปลาวอาหารการกินมีอยู่แค่มันนิดเดียว
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มไหม
ใช่ค่ะเฮียเท่าไหร่นะ
แปดเอ่อห้าสิบบาท
ไม่แพงนะพี่น้องห้าสิบเด้อพี่น้อง ข้าวขาหมู นี่ มีทุกอย่างเด้อข้าวแกงไทย ค่ะ
ที่ไปอาทิตย์หนึ่งลูกน้องจะขับรถไปปากเซ
ค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งสองครั้งไป
ค่ะ
เขามีโรงงานไงเลยไปทางอุทุมพร
โอ้
สวยนะยังอยากไปเที่ยวเลยถ้าเขาเปิดเปิดเมื่อไหร่จะไปเที่ยว
ค่ะต้องรอต้องรอก่อนค่ะ
ชอบ ชอบชอบสะพานปากเซอะ
ค่ะ
ทั้งหมดท่า
ค่ะสวยขอบคุณค่ะเฮียขอบคุณนะคะ
ไปแล้วจ้าโชคดีครับ ครับ
พอห่านประจำแล้ว
ครับผมมีผู้เดียวอร่อย
รอรอแห้งผู้เดียว นำหาซูเมอร์
เอ้ยดีเลย ไปหาคนหนึ่งเจ้านี่สักร้อยสองร้อยคนข่อยก็ดีใจเลย
<laughs> คอยน้ำหาคนรอซูเมอร์จ้า
ใช่
เขาทัวเศร้าบาท
ครับ โอ้ย เมื่อใดมามิตรขอเบื่อหน้าข่อย
เอาถั่ว
ขนาดเพิ่นบ่เอาบอกทั่วข่อยยังไปยัดเล่า
<laughs> เอาเอาอันนี้น้ำจำบักอือน้ำ
อืมจอมยัดเยียด
อ่า ขอบคุณจ้า มากินถั่ว
มันสิมีหน่วยหนึ่งมาเอาน้ำข่อยหลายๆ
เบิ่งในควนทวนทวนอยู่พี่น้อง พอขาล้อรอ นี่
รอบ่มีหมัก
ไปแล้วพี่น้อง อ่า เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณที่เขามาเบิ่งขอบคุณที่เขามาติดตาม ฝากข่อยในเด้อ Happy ลาวใต้ไทยสาละวันไปแล้ว สวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวเจ้า